ทุกคนเตรียมพร้อมนะครับ 0-0 เป็นฝั่งคิวนะครับที่เป็นคน
พร้อม
เสิร์ฟนะเป็นฝ่ายเสิร์ฟฝั่งของ Shadow Hunter นะ ไปที่ และโดนตบกลับมาสวนกลับมารับได้โอ้โหเป็นฝ่ายของ Shadow Hunter นะครับที่ทำเสียไปเอง และเป็นพี่ใจนะที่ได้เสิร์ฟ ไปที่กาก้านะกาก้าไปที่พี่ทีพี่ทีทำออกนะครับ จานทีทำออกให้แต้มตอนนี้เป็น1-1นะ ลงนะครับ จานทีไปที่คิวนะคิวมาที่พี่ใจ และ คิวตบเข้ามาโอ้โหยังรับได้นะพี่ใจ ใจเลือกที่จะหยอดนะ กาก้าเลือกที่ตบแรง ตบเบาไปนิดนึงนะเมื่อกี้แต่ก็ยังได้อยู่นะครับถือว่าแก้เกมได้ดีนะ2 เท่านะ ออกนะครับน่าเสียดายนะลูกนี้3-2นะครับ กาก้าได้ไหม ออกอีกแล้วนะครับ 4-2นะครับเป็นทางฝั่งของ Shadow Hunter นะครับที่ได้ไป นะแล้วก็กาก้ายังตบอีกนะคิว เหนียวนะแต่ยังเหนียวไม่พอ ต้องเหนียวกว่านี้นะครับ3-4นะ แล้วก็ออกนะฮะ4 เท่านะครับเป็นทางฝั่งของ จานทีพี่ใจที่ได้ไปนะ โปเตโต้นะครับที่ได้แต้มนี้ไป จานทีหวดมาก พี่ใจหวดอีกลูกหนึ่งลงนะฮะ ชาโดว์ฮันเตอร์เสียไปนะครับลูกนี้ โปเตโต้ได้นะ จานทีเลือกที่จะ ทำอะไรได้ และรับไม่ได้นะทำเสียนะฮะลูกนี้5 เท่านะครับ Shadow Hunter นะครับได้ไป ตกมาแล้วทำเสียนะติดเนต6-5นะครับ เทยังไงนะนายเทนะนายที่รับ ลงนะฮะ6 เท่านะครับ ตอนนี้ถือว่าลมค่อนข้างที่จะนิ่งนะฮะ โปเตโต้ได้เสิร์ฟนะ ไปที่กาก้า กาก้า คิว และติดเน็ตนะฮะ เสียนะครับตรงนี้7-6นะ Shadow Hunter นะครับที่ได้ไป กาก้าทำเสียนะน่าเสียดายจริงๆนะลูกนี้7 เท่านะ และ โดดขึ้นมากาก้าได้ไงกาก้ายังทำได้นะครับโดยลูกเลียด แต่ตอนนี้นะลมได้เปลี่ยนทิศแล้วนะครับ ลงอยู่นะลูกยังลง หักปากกาเซียนนะ ยังได้อยู่นะโอ้โห
เปล่า
ฟาวนะ ลูกนี้ตบตีนะครับแต่ฟาวนะเพราะยกน่าจะยกไม้ออกไม่ทันนะครับลูกนี้ น่าเสียดายนะ 9-8 นะครับ เป็นทางฝั่งของ Shadow Hunter นะที่ยังได้อยู่ และตีเสมอขึ้นมาได้นะเพราะกาก้าทำเสีย 9-9 นะครับ เดี๋ยวขออภัยนะ ออกครับ 10-9 นะครับ ออกนะครับ 11-9 นะฮะ10-11 นะฮะ Shadow Hunter นะครับที่ได้ไป และ Shadow Hunter ทำเสียนะ 12-10 นะครับ และลงนะลูกนี้ 13-10 และลงนะ 21 ครับ 14-10 นะครับ ออกนะฮะ15-10 นะครับ ลงนะ 16-10 นะครับ 12-16 นะ กาก้ากับคิวจะแก้ได้หรือเปล่า17-12 นะ13-18 นะครับ ตอนนี้นะครับลมมาแล้วนะฮะ คำนวณแรงลมด้วยนะครับ แล้วก็ลงนะครับเป็นลูกตบที่สวยงามของกาก้านะครับ เราจะมีรางวัลดาวซัลโว รางวัลลูกตบยอดเยี่ยมนะครับ19-14 นะ ลูกเดียวนะครับ เปลี่ยนพอยต์นะ ออกนะครับ 20-14 นะเกมพอยต์นะ สำหรับเกมนะครับให้นักกีฬาพักก่อนนะสักครู่นะ
เกมนะครับ
แล้วค่อยไปต่อ
คู่ของอาจารย์ทีชนะไป
ในรอบที่ 2นะ
21-14 นะครับ ในเซตที่ 1